ทำไมเจ้าของกิจการร้านอาหารถึงสนับสนุนนโยบายขยายเพดาน VAT 1,800,000 บาท เป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าเพดาน VAT ตอนเนี้ย1,800,000 บาทเนี่ยเราใช้มากว่า 20 ปีแล้ว แต่เจ้าของร้านอาหารหลาย ๆ คนเขามองว่าไอ้เพดาน VAT 1,800,000 บาทเนี่ยมันค่อนข้างต่ำเกินไป เดี๋ยวผมมาลองคำนวณคร่าวๆให้ดูนะครับ สมมุตินะครับผมเป็นร้านอาหารนะฮะแล้วก็เข้าในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เอาสมมุติว่าถ้าผมเนี่ยมียอดขายนะครับที่1,800,000 บาท อันนี้เป็นขั้นต่ำที่จะต้องเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มนะ เอาลองมาหารเป็นเดือนนะก็จะได้ยอดขายเนี่ย150,000 บาทต่อเดือน คุณลองดูว่าถ้ากิจการร้านอาหารเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 50%เพราะฉะนั้นในกำไรขั้นต้นเขาก็จะเหลืออยู่ที่ 50% 50%นะครับผมตีไปว่าเราจะมีต้นทุนพนักงาน ต้นทุนค่าเช่าเอยแล้วก็ต้นทุนค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเอาตีไปเลขกลมๆนะครับอยู่อีกประมาณ 30% เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรก่อนภาษีนะฮะของกิจการร้านอาหารเนี่ยเขาจะเหลืออยู่โดยทั่วไปก็คือ 20%แล้วคุณลองคิดดูนะครับว่า 20%จาก150,000นะฮะดีดเลขกลมๆมาก็จะเหลือกำไรอยู่ประมาณ 30,000 บาท แล้วคุณลองคิดดูว่าร้านอาหารนะครับต้องโดน VAT อีก 7%ซึ่งโดยปกติกิจการร้านอาหารนะฮะเขาไม่สามารถที่จะเอา VAT ซื้อมาหัก VAT ขายได้ เพราะว่า VAT ซื้อทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีในลักษณะกิจการที่เป็นลักษณะกิจการซื้อมาขายไป แต่ร้านอาหารนะครับต้นทุนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นวัตถุดิบ ซึ่งวัตถุดิบทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มี VAT เพราะฉะนั้นเมื่อกี้คุณเหลือกำไรอยู่ที่ 30,000 บาทนะฮะแล้วคุณยังโดนอีก 7%ซึ่ง 7%เนี่ยคุณก็ต้องรับภาระไว้ ถ้าเกิดว่าผลักภาระไปให้ลูกค้า มันก็ดูว่าราคาอาหารของคุณมันสูงเกินไปสมมุติว่ารับภาระ 7%นั้นไว้ 7%นะครับก็จะเป็น 7%จาก 150,000 บาทนะฮะจากยอดขาย VAT ตัวนี้นะครับ 7%ก็จะตกอยู่ที่อีกประมาณเดือนละ 1,500 บาท คุณโดนไปอีก 1,500 บาท จากกำไรเมื่อกี้นะครับ 30,000 บาท โดนไปอีก 1,500 บาท คุณก็จะเหลือกำไรอยู่แค่เพียง 19,500 บาท แล้วก็ 15,900 บาทเนี่ยคุณยังไม่โดนภาษีอีกนะครับ ยังมีภาษีนิติบุคคล หรือถ้าเกิดคุณไม่ได้จดนิติบุคคลก็จะมีภาษีบุคคลธรรมดาอีก เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นเหตุผลเลยนะฮะว่าทำไมเนี่ยเจ้าของกิจการร้านอาหารเนี่ยเขาอยากจะขยับเพดานไอ้ตัวล้านแปดนี้ขึ้นนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณขายล้านแปดเนี่ยคุณโดน VAT นะครับกำไรต่อเดือนเงินที่เหลือถึงเจ้าของกิจการต่อเดือนเนี่ยมันเหลือแทบจะน้อยมากแทบจะใช้อะไรไม่ได้เลยนั่นเองครับ